ตำนานเหยื่อสปินเนอร์ Mepps The World's Number One Lure เหยื่อสปินเนอร์ถือเป็นเหยื่อปลอมโลหะยุคแรกๆที่ถือได้ว่ามีประสิทธิภาพในการไล่ล่าปลากระสูบปลาช่อนปลาเนื้ออ่อนในบ้านเรารวมไปถึงปลานักล่าชนิดอื่นๆด้วยเป็นเหยื่อที่นักตกปลายุคแรกๆได้สัมผัสและต้องมีไว้ติดกล่องด้วยลีลาท่วงท่าพลิ้วไหวในน้ำที่เหมือนลูกปลากำลังว่ายอยู่จริงโดยสปินเนอร์ที่ถือเป็นเจ้าตำรับณตอนนั้นก็คือ Mepps โดยคำว่า Mepps นั้นเป็นตัวย่อภาษาฝรั่งเศสจุดกำเนิดสปินเนอร์ Mepps ถูกผลิตขึ้นมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด หรือพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด โดย Andre Meulnart วิศวกรชาวฝรั่งเศสไม่นานนักเขาก็รู้ว่ามันเป็นเหยื่อตกปลาที่มีประสิทธิภาพอย่างยิ่งเขาไม่รู้ตัวว่าเขาได้ประดิษฐ์เหยื่อที่จะปฏิวัติอุตสาหกรรมอุปกรณ์ตกปลาในเวลานั้นอย่างไรก็ตามเหยื่อปลอมที่มีทิศทางการตลาดไปได้ดีกลับต้องชะงักเพราะสงครามโลกครั้งที่สองเหมือนติดวังวนคำสาปที่ต้องรอผู้มาปลดปล่อยเหยื่อเขาต่อไป ผู้ปลดปล่อย ในเช้าวันหนึ่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด หรือพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ในแม่น้ำวูฟริเวอร์ของรัฐวิสคอนซินสหรัฐอเมริกาทอส Sheldon เจ้าของร้านอุปกรณ์ต่อสู้ที่ประสบความสำเร็จในเมืองแอนติโกรัฐวิสคอนซินเขากำลังตกปลาอย่างตั้งอกตั้งใจแต่เหมือนมันเป็นวันที่เลวร้ายปลาไม่กินเหยื่อเขาเลยตั้งแต่เช้าจนเขานึกขึ้นได้ว่ามีเหยื่อสปินเนอร์ตัวเล็กตัวหนึ่งที่เพื่อนเขาซึ่งเป็น จี ไอ สมัยสงครามโลกครั้งที่สองมอบให้เขาไว้ก่อนกลับยุโรปเมื่อสองปีก่อนเขาทิ้งเหยื่อที่ใช้อยู่ประจำตั้งใจแน่วแน่ที่จะลองทำสิ่งที่แตกต่างออกไปเขาผูกปลายสายกับสปินเนอร์ Mepps ขนาดเล็กตัวนั้นภายในสองชั่วโมงเขาตกปลาเทราได้สี่ตัวซึ่งมีน้ำหนักรวมกันมากกว่าสิบสองปอนด์เขาเริ่มคิดที่จะขายเหยื่อตัวนี้ให้กับนักตกปลาคนอื่นๆจึงติดต่อซื้อเหยื่อสปินเนอร์โดยตรงจากโรงงานของมูนาสในไม่ช้านักตกปลาคนอื่นๆที่ซื้อเหยื่อสปินเนอร์ไปก็ประสบความสำเร็จในการตกปลาเหมือนกับที่ทอดเคยสัมผัสซึ่งนักตกปลาเหล่านั้นใช้เหยื่อสปินเนอร์ตกปลาได้หลากหลายชนิดไม่ใช่แค่ปลาเทราเมื่อชื่อเสียงของ Mepps เติบโตขึ้นยอดขายก็เพิ่มขึ้นเช่นกันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด หรือพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ทอดขายร้านของเขาและก่อตั้ง Sheldon Inc เพื่อมุ่งความสนใจไปที่การค้าสินค้านำเข้าที่กำลังเติบโตไปได้ดีนั่นก็คือเหยื่อสปินเนอร์ Mepps นั่นเอง Sheldon Inc ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ หรือพ.ศ. สองพั พันห้าร้อยสาม ยอดขายของสปินเนอร์ Mepps ในสหรัฐอเมริกาสูงถึง ห้าแสน ตัว และยอดขายยังคงเติบโตอย่างรวดเร็ว โดยทอดนั้นตั้งเป้ายอดขายไว้ที่ปีละ สาม ล้านตัว จากบริษัทที่เริ่มต้นในห้องสี่เหลี่ยมขนาด สิบ ฟุต หลังร้านขายอุปกรณ์กีฬาเล็กๆ ในเมืองอันจิโก รัฐวิสคอนซิน ภายใต้การนำของทอดและลูกชายของเขา บิลและไมค์ พวกเขากลายเป็นหนึ่งในผู้ค้าสำคัญที่สุดในอุตสาหกรรมอุปกรณ์ตกปลา ยอดขายที่ขายได้มันมีมากกว่าเหยื่อปลอมตกปลาใดๆ ที่มีขายณเวลานั้นทอดเสียชีวิตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า หรือพศ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ในวัย แปดสิบเอ็ด ปี ให้บรรดาลูกๆของเขาสานต่อกิจการต่อไป Mike Sheldon หลังจากทอดเสียชีวิตไป ลูกชายของเขา Mike Sheldon ได้ขึ้นมากุมบังเหียน ขับเคลื่อนบริษัทแทน Sheldon Inc ซึ่งขณะนี้ครอบครองสำนักงานใหญ่ของบริษัทที่ครอบคลุมพื้นที่เกือบ ห้าหมื่น ตารางฟุต ผลิตเหยื่อสปินเนอร์และ spool ของ Mepps มากกว่า สี่พัน รายการ นอกจากนี้ Sheldon Inc ยังเป็นเจ้าของ Mepps เอส เอ หรือ Mepps ฝรั่งเศส และ Mister Twister ซึ่งเป็นบริษัทผลิตเหยื่อยางระดับพรีเมียมที่ตั้งอยู่ในมินเดิล รัฐลุยเซียนาอีกด้วย Mepps Aglia เหยื่อสปินเนอร์สุดคลาสสิกของ Mepps ก็คือ Mepps Aglia ไม่เพียงแต่เป็นสปินเนอร์ดั้งเดิมของฝรั่งเศสเท่านั้น แต่ยังเป็นสปินเนอร์ inline ดั้งเดิม และยังมียอดขายจำนวนมากของ Sheldon อีกด้วย โดยตัวเหยื่อนั้นประกอบไปด้วยเพลากลางจากสแตนเลสสำหรับงานหนักแข็งแรง แนบมากับใบ spin ทรงคลาสสิกที่เราคุ้นเคย มีทั้งสีเงิน ทอง ทองเหลืองขัดเงา ทองแดง และทาสีสันต่างๆ เมื่อลากผ่านน้ำใบสปินเนอร์จะหมุนรอบแกนกลาง สร้างทั้งแสงแวววับและแรงสั่นสะเทือน ช่วยดึงดูดปลาได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังดูฉูดฉาดด้วยการตกแต่งด้วยลูกปัดพลาสติกและทองเหลือง เป็นสีสันที่ดึงดูดใจของปลาหลากหลายชนิด แม้แต่ตะขอก็สามารถเป็นงานศิลปะได้ โดยแต่งด้วยพู่หรือขนกระรอกหลากหลายสีสัน ขนกระรอก โดยตาเบ็ดที่ตกแต่งด้วยพู่หรือขนกระรอกนี้นั้น มีที่ไปที่มาก็คือ ย้อนกลับไปในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ หรือพศ สองพันห้าร้อยสาม ครั้งหนึ่ง ในขณะที่ทอสตกปลาในแม่น้ำวูฟริเวอร์ หมายประจำของเขา ขณะกลับบ้านพร้อมปลาเทรา สี่ห้า ตัว เขาก็ได้พบกับเด็กหนุ่มที่ตกปลาด้วยเหยื่อเม็บเช่นกัน แต่ปลาเทราของเด็กชายทุกตัว มีขนาดใหญ่กว่าของทอส นี่ไม่ใช่สิ่งที่นักตกปลาคนใดจะยอมรับได้ง่ายๆ ทอสสังเกตเห็นสปินเนอร์ของเม็บที่ติดอยู่กับปลายสายของเด็กชาย มีหางกระรอกเป็นกระจุกเล็กๆ ซึ่งติดอยู่ที่ตะขอ เมื่อเขากลับมาที่โรงงาน ทอสเริ่มทดลองทำตาเบ็ดกับขนสัตว์ต่างๆ เช่น ขนหมี สุนัขจิ้งจอก โคโยตี้ แบดเจอร์ สกัง กระรอก กวาง หรือแม้แต่วัวแองกัส โดยหางที่ให้ความพริ้วไหวและเป็นจังหวะในน้ำได้ดีที่สุดก็คือขนหางกระรอกนั่นเอง เขาติดป้ายขนาดใหญ่ว่าต้องการหางกระรอกจำนวนมาก ป้ายนั้นอยู่ใกล้กับโรงงาน Mepps บนทางหลวงหมายเลข สี่สิบห้า ของรัฐวิสคอนซิน มันเป็นเรื่องขบขันสำหรับนักเดินทางส่วนใหญ่ แต่ก็ทำให้คนอื่นสนใจมากพอที่จะหยุดเข้ามาสอบถาม และได้เห็นโรงงานเหยื่อปลอมเข้าไปในตัว ซึ่งก็รวมไปถึงรถเหล่านักล่าก็จะหยุดเช่นกัน เพราะพวกเขามีหางที่จะขายนั่นเอง ซึ่งการจัดการส่วนหางเป็นงานที่พิถีพิถันมาก หลังจากตัดเล็มแล้วพวกมันจะถูกล้าง ไม่ใช่ครั้งเดียวแต่หลายๆ ครั้ง เพื่อขจัดน้ำมันและสิ่งสกปรกออกให้หมด ระหว่างการซักล้างแต่ละครั้งจะต้องทำให้แห้ง บางส่วนถูกปล่อยให้เป็นสีธรรมชาติ บางส่วนก็ถูกย้อมด้วยเฉดสีสดใส ก่อนที่จะนำไปตกแต่งในตะขอเบ็ดของเหยื่อสปินเนอร์ Mepps ความสำเร็จในการตกปลา ครอบครัวของ Sheldon ประสบความสำเร็จในการตกปลาในแหล่งน้ำต่างๆทั่วโลก ไปจนถึงอาร์กติกเซอร์เคิลผนังด้านหนึ่งของสำนักงาน Mike Sheldon จะแสดงรูปภาพปลาเกม และถ้วยรางวัลที่คัดสรรมาอย่างดีที่สุด ที่ตกได้ในอเมริกาเหนือ ปลาทั้งหมดที่ถูกถ่ายล้วนตกได้ด้วยเหยื่อ Mepps จากจุดกำเนิดมาจนถึงปัจจุบัน เดินทางผ่านมากว่า แปดสิบห้า ปีแล้ว ถึงแม้จะมีเหยื่อใหม่ๆถือกำเนิดขึ้นมาใหม่ แต่เหยื่อ Mepps ก็ยังเป็นตัวเลือก เก็บไว้ในกล่องอุปกรณ์เข้าหมายของนักตกปลาหลายๆคนเช่นเดิม ก่อนจากกันไป ขอฝากกลุ่มนักตกปลาบ้านๆสำหรับแบ่งปันข้อมูลการตกปลา แชร์เทคนิคการใช้เหยื่อต่างๆ แบ่งปันอุปกรณ์ สูตรเหยื่อและแหล่งหมาย อย่าลืมเข้ามาพูดคุยกันนะครับ สวัสดีครับ